พื้นที่ในเขตเมืองสุราษฎร์ธานีมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง มีสิ่งปลูกสร้างโดยเฉพาะย่านการค้าเกิดใหม่ในแนวเส้นทางรอบตัวเมือง ทำให้มีปริมาณรถและการจราจรหนาแน่น โดยทางหลวงหมายเลข 420 และทางหลวงหมายเลข 401 เป็นเส้นทางสำคัญในการรองรับปริมาณจราจรจากถนนเพชรเกษมเข้าสู่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานี บริเวณทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 420 กับทางหลวงหมายเลข 401 หรือแยกท่ากูบ และจุดตัดถนนเทศบาลพ่อขุนทะเล หรือแยกตาปาน ซึ่งเป็นจุดทางแยกที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ปัจจุบันทางแยกดังกล่าวเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจร ดังนั้นการปรับปรุงบริเวณทางแยกโครงการให้เป็นทางแยกต่างระดับ จะทำให้บรรเทาปัญหาดังกล่าวโดยการออกแบบปรับปรุงทางแยกต้องมีการสำรวจและวิเคราะห์ทางวิศวกรรมอย่างละเอียด ซึ่งจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อนำข้อคิดเห็นมาประกอบในการพิจารณาออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสม กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท PVS 95 Consultants จำกัด บริษัท Pre-Development Consultants จำกัด และบริษัท Civil and Structural Engineers จำกัด ให้ดำเนินการโครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 420 กับทางหลวงหมายเลข 401 แยกท่ากูบ และจุดตัดถนนเทศบาล แยกตาปาน เพื่อให้ได้แบบรายละเอียดสำหรับการก่อสร้างโครงการ และจะทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นของโครงการ หรือรายงาน IEE โดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษา เพื่อสำรวจและออกแบบรายละเอียด ตลอดจนจัดเตรียมเอกสารข้อมูล ประกอบการประกวดราคาและประเมินราคา เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรม สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคม การออกแบบทางแยกของโครงการแยกทางหลวงหมายเลข 420 ตัดกับทางหลวงหมายเลข 401 หรือแยกท่ากูบ ทางแยกแห่งนี้รองรับการจราจรเข้าออกอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี มีปริมาณจราจรที่สำคัญ คือจำนวนรถเลี้ยวขวาจากอำเภอพุนพินไปทางแยกบางกุ้ง และทิศทางรถที่มุ่งตรงจากแยกบางกุ้ง ข้ามสะพานท่ากูบ ผ่านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานี และสะพานข้ามคลองท่ากูบที่ช่วงกลางสะพานสูง ทำให้ระยะมองเห็นทางแยกมีระยะทางที่สั้น และหยุดรถได้ปลอดภัย ใช้ระยะทางและเวลาน้อย เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในชั่วโมงเร่งด่วน รูปแบบการแก้ไขปัญหาการจราจรของทางแยกท่ากูบมี 3 รูปแบบประกอบด้วย รูปแบบทางแยกที่ 1 ก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางแยกตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 พร้อมจัดการจราจรใต้สะพาน โดยใช้รูปแบบวงเวียนและทางลอดใต้วงเวียน รูปแบบทางแยกที่ 2 ก่อสร้างทางลอดตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 จัดการจราจรรูปแบบวงเวียน รูปแบบทางแยกที่ 3 ก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามทางแยกตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 โดยการคัดเลือกรูปแบบทางแยกท่ากูบที่เหมาะสม ได้ใช้เกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือก 3 ด้าน ดังนี้ ด้านวิศวกรรมและจราจร 40 คะแนน ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน 30 คะแนน ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม 30 คะแนน ผลการคัดเลือกพบว่า รูปแบบทางแยกท่ากูบที่เหมาะสม คือรูปแบบที่ 1 เนื่องจากมีความสามารถในการรองรับปริมาณจราจรค่อนข้างดี มีความล่าช้าในการเดินทางที่ต่ำ การก่อสร้างไม่ยากนัก รูปแบบทางแยก ผู้ขับขี่เข้าใจง่าย มีการเวนคืนที่ดินน้อย และมีผลต่อสิ่งแวดล้อมไม่สูงมากนัก โดยรูปแบบบริเวณแยกท่ากูบ มีลักษณะการออกแบบ จะก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 จำนวน 6 ช่องจราจร โดยออกแบบสะพาน 2 สะพานแบ่งแยกทิศทาง ระยะทาง 491 เมตร ด้านล่างใต้สะพานออกแบบเป็นวงเวียนขนาด 2 ช่องจราจร และแนวทางหลวงหมายเลข 401 เป็นทางลอดสำหรับรถขนาดเล็กสูง 3.50 เมตร จำนวน 2 ช่องจราจร ใต้วงเวียนเพื่อจัดการจราจร โดยลักษณะของวงเวียนจะปรับแนวการเชื่อมเข้าวงเวียนของแต่ละทิศทาง มีการปรับปรุงสะพานข้ามคลองท่ากูบในทางหลวงหมายเลข 420 ให้สามารถกลับรถใต้สะพานบริเวณกิโลเมตรที่ 10+525 ได้ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 420 กับถนนเทศบาลพ่อขุนทะเล หรือแยกตาปาน เป็นจุดตัดที่เส้นทางรอง ถนนเทศบาลที่แยกมาจากถนนศรีวิชัย มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปยังบึงขุนทะเล มีปริมาณจราจรหนาแน่น อีกทั้งสภาพแวดล้อมสองข้างทางเป็นที่อยู่อาศัย มีปัญหาการจราจรติดขัดในแนวถนนเทศบาล รูปแบบการแก้ไขปัญหาการจราจรของแยกตาปานมี 3 รูปแบบ ประกอบด้วย รูปแบบที่ 1 ก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 โดยจัดการจราจรใต้สะพานรูปแบบวงเวียน รูปแบบทางแยกที่ 2 ก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 โดยจัดการจราจรใต้สะพานเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจร รูปแบบที่ 3 ก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 และถนนเทศบาลเป็นทางลอด จัดการจราจรทางแยกเป็นวงเวียน โดยเกณฑ์ในการคัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสม ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับแยกท่ากูบ ผลการคัดเลือกพบว่า รูปแบบทางแยกตาปานที่เหมาะสม คือรูปแบบที่ 2 เนื่องจากสามารถรองรับปริมาณจราจรในอนาคตได้ รูปแบบง่ายต่อการก่อสร้าง และสามารถจัดการจราจรระหว่างก่อสร้างได้ดี รูปแบบทางแยกผู้ขับขี่เข้าใจได้ง่าย มีค่าก่อสร้างต่ำสุด ไม่มีการเวนคืนที่ดิน และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่ารูปแบบอื่นๆ โดยรูปแบบบริเวณแยกตาปาน มีลักษณะการออกแบบจะก่อสร้างสะพานขนาด 6 ช่องจราจร โดยออกแบบสะพาน 2 สะพาน แบ่งแยกทิศทางจราจร ยาว 260 เมตร ยกข้ามยาวตลอดตามแนวทางหลวงหมายเลข 420 โดยมีจุดขึ้นและลงก่อนถึงแยกตาปาน มีจุดกลับรถเปิดเกาะบริเวณใต้สะพาน กิโลเมตรที่ 8+700 และกิโลเมตรที่ 8+825 และจัดการจราจรบริเวณทางแยกใต้สะพานแยกตาปาน เป็นแยกสัญญาณไฟจราจร ตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบ และแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาโครงการ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมโครงการ 5 ครั้ง เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้มาพิจารณาประกอบการศึกษา เพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้มากที่สุด ผลการประชุมสรุปได้ว่า ผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่ ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านแบบสอบถามของการประชุมใหญ่ครั้งที่ 2 เห็นด้วยต่อรูปแบบของการดำเนินโครงการที่กรมทางหลวงเสนอในแยกท่ากูบ 70% และแยกตาปาน 77% เนื่องจากสามารถแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน และวันหยุดเทศกาลบริเวณแยกท่ากูบและแยกตาปานได้ ทำให้การจราจรคล่องตัวไม่ติดสัญญาณไฟจราจรในทุกทิศทาง และลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางของประชาชน และการขนส่งสินค้าในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แต่อย่างไรก็ตาม มีผู้เข้าร่วมประชุม แสดงความเห็นถึงความต้องการรูปแบบวงเวียน โดยไม่ต้องการทางยกระดับบริเวณแยกท่ากูบ และผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความห่วงใยต่อผลกระทบจากการดำเนินโครงการ เช่นการเวนคืนที่ดิน ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมช่วงก่อสร้าง และการระบายน้ำในพื้นที่ ผลกระทบจากกิจกรรมการก่อสร้าง และปิดใช้เส้นทาง เป็นต้น ซึ่งผลกระทบต่างๆ โครงการมีการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม เช่นการควบคุมความเร็วของรถบรรทุกโครงการ การฉีดพรมน้ำบริเวณก่อสร้าง การติดตั้งป้ายและระบบสัญญาณต่างๆ ในพื้นที่ก่อสร้าง ออกแบบระบบระบายน้ำอย่างเพียงพอกับปริมาณน้ำหลาก การจัดให้มีประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและชดเชยทรัพย์สิน ตามระเบียบขั้นตอนตามกฎหมายกำหนด กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการปรับปรุงจุดตัดทางแยกทั้งสองแห่งนี้ ให้เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม จึงขอความร่วมมือในการแสดงความคิดเห็นต่อการดำเนินการ เพื่อให้การศึกษาโครงการสำรวจและออกแบบจุดตัดทางแยกทั้งสองแห่งนี้ มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง กรมทางหลวง ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ